สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวการประชุมมอบนโยบาย และแบ่งงานของกระทรวงคมนาคมมาฝากทุกท่านนะครับ ในการประชุมมอบนโยบาย การดำเนินงานของกระทรวงคมนาคม เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหก ที่ผ่านมา คุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้กล่าวถึงนโยบาย คมนาคม เพื่อความอุดมสุขของประชาชน ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกมิติ โดยเน้นการเปิดประตูการค้าและการท่องเที่ยว เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางทุกมิติ พัฒนาระบบการขนส่งที่มีความปลอดภัยและมีมาตรฐาน ลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ลดระยะเวลาการเดินทาง ลดต้นทุน ลดอัตราค่าบริการในการเดินทางและขนส่ง ลดปัญหาอุปสรรค และสร้างโอกาสในการเดินทางของทุกคนทุกกลุ่ม อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม รวมถึงการส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลในการรักษาสิ่งแวดล้อม ลดใช้พลังงานจากฟอสซิล และส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อให้บริการในระบบขนส่ง นอกจากนี้ยังมีการเน้นการลดอุบัติเหตุทางถนน การสร้างเสริมความปลอดภัยในทุกมิติ การพัฒนาระบบขนส่งที่มีความสะดวก สะอาด ปลอดภัย ตรงเวลา ราคาต่ำ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้กับประชาชนทุกกลุ่ม อีกทั้งยังมีการเน้นให้ความสำคัญกับโครงการ Green Transport เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเน้นย้ำให้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือกในระบบการเดินทางและขนส่ง ทั้งในรถโดยสารสาธารณะ รถไฟ เรือโดยสาร และระบบการขนส่งต่างๆ รวมทั้งการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาการจราจร โดยหวังให้การดำเนินการดังกล่าวสามารถช่วยเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และความมั่นคงของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังได้มีคำสั่งกระทรวงคมนาคม มอบหมายอำนาจหน้าที่ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ในการดูแลหน่วยงานต่างๆ ซึ่งเมื่อแบ่งหน้าที่กันแล้ว ภายในกระทรวงคมนาคมก็จะมีผู้ที่ดูแลหน่วยงานต่างๆ ดังนี้นะครับ มาเริ่มที่เจ้ากระทรวงกันก่อนนะครับ คุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ดูแลหน่วยงานดังนี้คือ กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมท่าอากาศยาน สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย สถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง องค์การมหาชน ท่านต่อมา คุณมณพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ดูแลหน่วยงานดังนี้คือ กรมเจ้าท่า การท่าเรือแห่งประเทศไทย องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สถาบันการบินพลเรือน บริษัทโรงแรมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจำกัด และท่านสุดท้าย คุณสุรพงษ์ ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ดูแลหน่วยงานดังนี้คือ กรมการขนส่งทางบก กรมการขนส่งทางราง บริษัทขนส่งจำกัด การรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัท เอส อาร์ ที Asset จำกัด บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย และบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด เดี๋ยวเรามาย้อนดูนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงเกี่ยวกับการคมนาคมไว้นะครับ ซึ่งนโยบายการคมนาคมที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงไว้มีดังนี้นะครับ รถไฟฟ้ากทม ยี่สิบ บาทตลอดสาย ติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้รถไฟชั้นสามทุกขบวน ยกระดับรถไฟโดยสารทั่วประเทศ เร่งการเชื่อมโยงรถไฟขนส่งสินค้า เชื่อมโยงโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ ซึ่งรายละเอียดของนโยบายแต่ละข้อมีดังนี้นะครับ หนึ่ง รถไฟฟ้ากทม ยี่สิบ บาทตลอดสาย โดยจะเร่งเจรจากับภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้ลดราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า โดยมีเป้าหมายคือค่าโดยสารรถไฟฟ้าในกรุงเทพ ยี่สิบ บาทตลอดสาย สอง ติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้รถไฟชั้นสามทุกขบวน พร้อมปรับปรุงสภาพภายในให้มีความทันสมัย มีคุณภาพการเดินทางที่ดีขึ้น สาม ยกระดับรถไฟโดยสารทั่วประเทศ ให้สามารถเป็นการเดินทางแบบไปกลับได้อย่างแท้จริง พร้อมสร้างระบบฟีดเดอร์ที่สะดวกสบาย สี่ เร่งการเชื่อมโยงรถไฟขนส่งสินค้า จากลาวเข้าสู่ท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่านายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ความสำคัญกับส่วนนี้ โดยได้ลงพื้นที่ดูปัญหาเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าที่หนองคายแล้วนะครับ ห้า เชื่อมโยงโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ เป็นการเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มปริมาณทั้งด้านการค้าและการท่องเที่ยวกับจีนและประเทศในอาเซียน เพื่อเป็นประตูไปยังเอเชียใต้ ตะวันออกกลาง รัสเซีย และยุโรป ครับ และนี่ก็เป็นนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยใช้ในการหาเสียงนะครับ เราก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่านโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเพื่อการโฆษณา กับนโยบายจริงที่ได้ประกาศไว้ จะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่ ถ้าทำได้จริง ทำได้สำเร็จ ผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับประชาชนอย่างเราๆ แล้วทุกท่านคิดว่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook เพจ JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ